ทีนี้สลับมาดูนะฮะ พายุสีกากันบ้าง
เพราะว่าเขาว่ามันคือพายุแห่งศีลธรรม
ใช่พายุพัดไปหมดแล้วศีลธรรมไม่เหลือแล้วนะเจอพายุพัดไปหมดแล้วพระแต่ละรูปใช่ไหมแล้วล่าสุดที่เป็นประเด็นก็คือกรณีการสึกด่วนของอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์อดีตเจ้าวาดวัดนครสวรรค์นะครับปรากฏว่าพอสึกด่วนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีข่าวว่ามีความเชื่อมโยงกับสีกาหลายคนอย่างน้อยๆ2คนนะครับอาจจะ3คนหรือจะกี่คนก็ไม่ทราบแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือเศรษฐินีที่มีประเด็นข่าวกันนะครับก็คือกรณีของสีกาน้ำหวานแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกหนึ่งสีกาก็เป็นระดับอาจารย์เลยนะฮะแล้วไม่ใช่อาจารย์มันเป็นระดับผอ.
ครับ
สำนักงานเขตนครสวรรค์ผอ.มจรเนี่ยแหละครับวิทยาเขตนครสวรรค์ปรากฏว่าพอมีความเชื่อมโยงกับสีกาที่เป็นระดับอาจารย์เป็นระดับผอ.ปรากฏว่าก็ไปพบว่าเอาล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขียนจดหมายลาออกวางไว้บนโต๊ะอีกคนก็เลยเชื่อมโยงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสีกาคนนี้เนี่ยเข้ามาเป็นอาจารย์มาเป็นผอ.ที่นี่ได้อย่างไรมีความเชื่อมโยงกับตัวของอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ได้อย่างไรปรากฏ วันนี้ล่าสุดปปป.ลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยเฉพาะโครงการพุทธอุทยานมจรนครสวรรค์ที่เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นประเด็นต้นเรื่องที่มานานแล้วใช่ไหมที่บอกว่าเอ๊ะทำไมโครงการก่อสร้างมานานเนี่ยไม่เสร็จสักทีแล้วทำไมบัญชีวัดเนี่ยเงินสำรองมันล่อยหลอล่อยหลอลงไม่มีเงินเอามาสร้างโครงการให้มันเสร็จเพราะมันมีการทุจริตหรือไม่ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ฮะพันตำรวจเอก สุมรภูมิไทยเขียวนะครับท่านรองผู้ บังคับการปปป.ได้พร้อมด้วยทีมพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.นี่ครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ประชุมเรื่องของปัญหาทางด้านของบัญชีเงินของวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงวันนี้ประชุมกันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการเชิญผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนครสวรรค์ก็คือพระครูสุธีธรรมบัณฑิตฮะลงพื้นที่นะครับไปดูกันหน่อยสำหรับโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ที่ก็มีการร้องเรียนว่าโอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยนานมากก็ไม่แล้วเสร็จเอ๊ะมันมีพิรุธอะไรในโครงการนี้หรือเปล่านะครับสำหรับโครงการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือว่ามจรวิทยาเขตนครสวรรค์แห่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อหาหลักฐานความเชื่อมโยงเรื่องการทุจริตเงินวัดรวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวพระนะครับที่สึกไปแล้วกับทางรักษาการผอ.สำนักงานวิทยาเขตนครสวรรค์หรือสีกาน้ำตาลเนี่ยนะฮะ
อืม
กับอดีตพระธรรมวชิระธีรคุณเจ้าวาดวัดนครสวรรค์และเจ้าคณะจังหวัดหรือที่เรียกกันว่าสมีสฤษดิ์หรือทิศสฤษดิ์เนี่ยนะฮะปรากฏว่าช่วงหนึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามฮะ สอบถามประเด็นของสีกาน้ำตาลคนนี้ว่าเฮ้ยแล้วอยู่ดีๆเขามาเป็นระดับผอ.ได้ยังไงอะที่มาที่ไปเขาเข้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่ได้อย่างไรปรากฏว่าผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยก็บอกนะครับว่า มันเริ่มมาจากสีกาน้ำตาลเนี่ยเขาเข้ามาทำบุญก่อน ตอนนั้นหลวงพ่อก็เลยถามสีกาว่าเอามีงานทำหรือยังล่ะ สุดท้ายก็เลยให้มาเป็นอาจารย์อัตราจ้างนะฮะ เนื่องจากว่าตัวสีกาน้ำตาลเนี่ยจบบัญชีมา ก็เลยมีการเข้ามาช่วยดูแลสำนักงานวิทยาเขต ดูแลเรื่องการเงิน และเรื่องก่อสร้างทั่วไปในมหาวิทยาลัยด้วยครับ แต่บอกว่าจะมีผอ.ส่วนสนับสนุนฝ่ายบริหารสนับสนุนเนี่ยทำของบโครงการที่เสนอมาอีกทีหนึ่ง ส่วนการเข้ามาทำงานเนี่ยรูปแบบเป็นอย่างไร เป็นลักษณะของการแต่งตั้งคัดเลือกเข้ามาไหม ผู้ช่วยเจ้าวาดบอกว่าปกติแล้วจะเป็นระบบของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ระบบราชการเป็นอย่างไร มหาวิทยาลัยก็ใช้ระบบราชการแบบนั้นตามปกติ ซึ่งขณะนี้ยืนยันว่าสีกาน้ำตาลในที่ลาออกในที่เขาเอาจดหมายวางไว้บนโต๊ะเนี่ยนะ ลาออกแค่ตำแหน่งผอ.สำนักงานวิทยาเขตนะฮะ แต่ว่าตัวเขายังถือเป็นบุคลากรในตำแหน่งอาจารย์อยู่เหมือนเดิมครับ ก็คือกลับไปเป็นหน้าที่สอนได้อย่างเดียวแล้ว ส่วนสาเหตุแล้วทำไมจู่ๆลาออกช่วงนี้พอดี ก็บอกก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุแท้จริงมาจากอะไร ไม่ได้โทรคุยกัน รวมถึงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้เขายังอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์หรือไม่นะครับ ส่วนประเด็นร้อนเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ความสัมพันธ์กับตัวพระที่สึกไปเนี่ยก็เพิ่งจะทราบจากข่าวเท่านั้นลองฟังดูครับ
เข้ามาทำบุญแล้วก็รู้จักหลวงพ่อแล้วก็มีวุฒิการศึกษา ก็ ทำงานที่ไหนเล่าอะไรแล้วก็มาเป็นอาจารย์อัตราจ้าง แล้วก็มาทำงาน แล้วก็มาบรรจุ
บรรจุ
ปี
นานบรรจุนานเนี่ย
เพิ่งปี64
64
แต่ก่อนเป็นอัตราจ้างก็ มาบรรจุเสร็จแล้วก็ มาเนื่องจากว่าเขาจบบัญชี
ครับ
วุฒิปตรีจบบัญชีรู้หลักการบัญชีการเงินให้มาช่วยดูแล สำนักงานวิทยาเขตหน่อย อย่างอาตมาไปอยู่กับพอวิชาการก็พออาตมาจบเด็กวิจัย เขามาทำบุญมาที่กุฏิหลวงพ่อทำบุญก็ถามหลวงพ่อถามว่ามีงานทำหรือยัง
แล้วจากที่เป็นอัตราจ้างอ่ะจนได้มาเป็นผอ มันเหมือนว่าใช้เวลาไม่นาน
อาตมาก็จำไม่ได้เพราะว่า
ไม่กี่ปี
ก่อนหน้านั้น
ครับ
เพราะว่าที่เขาได้อัตรามาเนี่ยเพราะว่ามจรเพิ่งจัดสรรอัตรามาให้
ครับ
ในระบบการบริหารก็จะมีคณะกรรมการ ในการกำกับ
เขาดูแลเรื่องเงินไหม
ก็เป็น วิทยาเขตเนี่ยจะดูแลเรื่อง ก่อสร้าง ทั่วไปในมหาลัยแล้วก็งบประมาณของมหาลัย โดยมีผอ.ส่วนสนับสนุนฝ่ายบริหารสนับสนุน ทำแผนงบโครงการ
นี่ฮะก็จะดูเรื่องก่อสร้างด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งฮะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตของทางมจรวิทยาเขตนครสวรรค์ครับคุณศศิกิจอ่ำจุ้ยก็บอกว่าไม่ทราบหรอกเรื่องความสัมพันธ์ของสีกากับพระนะที่ตกเป็นข่าวเนี่ยเนื่องจากตนมารับตำแหน่งได้เพียง2 ปี แต่ด้วยความที่เจ้าตัวเขาเขียนจดหมายลาออกจากผอ.ไปแล้วก็มาทิ้งไว้บนโต๊ะทำงานโดยไม่บอกใครเลยตนเนี่ยก็เพิ่งจะมาทราบเรื่องเมื่อเช้านี้เหมือนกันเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกทีหนึ่งเมื่อถามว่าเอ๊ะหลายๆคนสงสัยนะว่าการคัดเลือกผู้ที่เข้ามาลงตำแหน่งต่างๆในมจรเนี่ย คัดเลือกยังไงทำไมเขาถึงเข้ามาได้คุณศศิกิจก็ตอบสั้นๆแค่ว่าการคัดเลือกจะต้องผ่านคณะกรรมการครับเป็นผู้พิจารณาผลการสอบก็จะเป็นไปตามระเบียบของมจรเพียงเท่านั้น
ทราบว่าเห็นใบลาออกเขียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอดูอีกทีหนึ่งเพราะผมก็ยัง เข้าประชุมกันอยู่นะครับก็ยังไม่ทราบแต่ว่าตามที่สื่อออกมานั่นก็คือเป็นใบลาออกของ อาจารย์ท่านนั้นนะครับ
มาถึงว่าหมายถึงว่ามาเขียนเอกสารแล้ววางทิ้งไว้ที่โต๊ะทำงานอย่างนี้เหรอครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะผมขอตรวจสอบอีกทีได้ไหมครับผมไม่กล้าฟันธงตรงนี้นะครับเพราะผมก็ยังวิ่งไปทางวัดนครสวรรค์และก็ทางนี้อยู่นะครับ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าเขาไม่มีการโทรมาบอกอะไรเกี่ยวกับเราเลยเหรอครับ
ยังไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ท่านมารับตำแหน่งนี้กี่ปีแล้วครับรักษาการผู้อำนวยการ
2 ปีนะครับประมาณ2 ปีนะเท่าที่ทราบนะครับ
แต่คือเพิ่งมาเป็นอัตราจ้างได้ไม่นานแต่จู่ๆมาเป็นรักษาการผอ.
ใช่ครับใช่ครับ บรรจุเป็นรักษาการในเมื่อ2 ปีนะครับ
อันนี้คือได้รับคัดเลือกเข้ามาหรือว่ายังไงนะ
ครับผมผ่านการสอบเข้ามาครับ
ปกติการเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเรามีวิธีการเลือกหรือวิธีการสอบยังไงบ้างครับ
มีวิธีการจัดสรรนะครับจัดสรรประกาศออกมาครับจัดสรรมาเป็นไปตามของระเบียบของมจรครับผม
โดยมีคณะกรรมการของมจร
ส่วนกลางครับส่วนกลางเป็นผู้ประกาศออกมาครับ
แต่ที่ผ่านมาท่านไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเขามีความสนิทสนมกับทางอดีตเจ้าอาวาสนะครับ
ตอนนี้เป็นผมไม่ทราบจริงครับผมเพิ่งทราบจากข่าวนี้แหละครับ
ก็บอกก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเจอใบลาออกเมื่อเช้านี่นะครับทีนี้ปรากฏว่าพอปปป.ลงพื้นที่ล่าสุดปรากฏว่าพันตำรวจเอกสุมรภูมิไทยเขียวก็บอกว่าความคืบหน้าจากการตรวจสอบวันนี้พบว่าโครงการในมจรวิทยาเขตนครสวรรค์เนี่ยปรากฏมันมีการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณแต่ละปีพิรุธจริงๆนะฮะคือรายจ่ายเนี่ยไม่เพียงพอนะครับทะลุ7ล้าน8ล้านบาทต่อค่าใช้จ่ายแต่ละปีเนี่ยไม่เคยพอเลยซึ่งทีมพนักงานสอบสวนจะขอหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงินไปตรวจหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่ามันเข้าข่ายทุจริตหรือไม่ แต่เบื้องต้นเนี่ยพบเพียงมีแค่บัญชีเดียวนะฮะที่เป็นบัญชีดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายของทางพุทธอุทยานนครสวรรค์ส่วนจะมีบัญชีอื่นอีกหรือไม่ขอขยายผลต่อไป ส่วนความคืบหน้าตรวจเส้นทางการเงินของวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงนั้นตอนนี้ปปป.บอกพยายามแบ่งแยกรายรับของทางวัดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจำพวกปล่อยเช่าอาคารในพื้นที่วัดเรื่องของปัจจัยถวายมาจากญาติโยมเรื่องฌาปนกิจอื่นๆและในแต่ละส่วนเนี่ยจะไปดูว่ามีเงินเข้าออกอย่างไรบ้างเพราะว่ามันเยอะมากต้องใช้เวลาตรวจสอบอยู่เหมือนกันส่วนบัญชีของทางวัดที่พบว่าเป็นเงินสำรองตอนนี้ปรากฏเหลือแค่1ล้านบาทเท่านั้นฮะ
อืม
ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายแน่นอนก็ต้องย้อนไปดูว่าอ้าวแล้วที่มันเข้ามาก่อนหน้านี้มันหายไปไหน ปรากฏตอนนี้บัญชีของวัดทุกบัญชีถูกระงับไปแล้วครับเนื่องจากอดีตเจ้าวาดลาสิกขาไปก็เลยยังไม่มีผู้ที่ได้รับมอบอำนาจเข้ามาดูแลเป็นทางการ ส่วนความคืบหน้าในการเลือกพยานสำคัญเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางพนักงานสอบสวนที่วัดนครสวรรค์พระอารามหลวงนี่เบื้องต้นบอกว่าก็สีกา2คนนั่นแหละที่เป็นข่าวเนี่ยก็เชิญไปแล้วฮะสีกา2คนนั้นแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับว่าทั้งสองสีกาจะมาพบพนักงานสอบสวนหรือไม่วันไหนนะฮะ แต่ทีนี้ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ไปค้นกุฏิของสมีสฤษดิ์เพิ่มเติมฮะ ไปเปิดตู้เซฟเพิ่มแล้วครับหาหลักฐานเพิ่มเติมปรากฏว่าสิ่งที่พบนะครับคือโฉนดที่ดินนะฮะในเซฟนะเป็นโฉนดที่ดินเนื้อที่51ตารางวาของตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ แต่ชื่อโฉนดเป็นชื่อของเศรษฐินีนั่นเองฮะหรือสีกาน้ำหวานเนี่ยอยู่ในตู้เซฟนั้นแล้วก็ยังเจอเงินสดมีแบงค์20 3ปึกนะครับยังไม่ได้นับถ้วนว่าตกลงแล้วเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเจอโฉนดเนี่ยที่เป็นหลักๆนอกจากนี้ก็ยังเจอเอกสารเกี่ยวกับทางการเงินและทรัพย์สินของวัดนครสวรรค์ด้วยอีกหลายรายการทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมไปตรวจสอบขยายผลต่อไปนะฮะ
ไปดูดีๆนะครับพวกทรัพย์สินอะไรต่างๆกรณีพระที่เป็นประเด็นในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะอย่างวันเนี้ยที่วัดท่าบัวทองที่พิจิตร ที่ทางเจ้าอาวาสก็โดนสึกไปเนี่ยนะครับ คุณรู้ไหม3บัญชี ของวัดนะ วันนี้ต้องมีการส่งมอบ เอาไปดูปรากฏ คาดว่าน่าจะมีเงินเป็นแสนเหลืออยู่200แล้วก็ไปหยิบยืมเงินคนนั้นคนนี้เครื่องปั่นไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เคยยืมแล้วก็ไม่คืนเขาเนี่ยมูลค่าเป็นแสนก็หายเกลี้ยงเลย
อ๋อพิจิตรใช่ไหม
พิจิตรเนี่ยอันนี้คือยกตัวอย่างมาว่าเมื่อกี้นครสวรรค์อันนี้มาพิจิตร
ครับ
ไอ้จังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ต้องไปดูดีๆด้วย
พิจิตรนี่รักแรกใช่ไหม
อันนี้อีกวัดหนึ่งอันนี้อีกวัดหนึ่งของพิจิตรอันนี้เป็นวัดที่ทางไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าคณะจังหวัด
อ๋อขยายผลอยู่
เป็นอีกวัด
เพราะตอนนี้ <laughs> เยอะมากนะ
ใช่ครับเพราะที่พิจิตรเนี่ยมี2รูปนะครับ